สวัสดีครับพี่น้องที่รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเช่นเคยนะครับ หลังจากฝนหยุดตกนะครับ บ่ายสองโมงกว่านะครับ ก็เอามาได้มาใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับมากับเจ้าอ่างนะครับ ก็โอเคแล้วครับ นี่นะครับ นี่ครับเจ้าอ่างก็ขันแล้วนะครับ ก็มาคนเดียวครับวันนี้ มาอยู่ใกล้ๆบ้านตัวเองนะครับ ที่บ้านแดงโนนสว่างนะครับ ตำบลเนื้อเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ก็ทำไงได้นะครับ ก็คนชอบนะครับก็ ต้องออกมานะครับ เอาก็รอดู เจ้าอ่างนะครับ เพื่อจัดแต้มได้นะครับ นกแถวนี้นะครับถ้าได้ไปนะครับป่านี้นะครับ เป็นต่อนะครับพี่น้อง ก็โอเคเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม นี่ครับก็ขันแล้วนะครับพี่น้อง แต่นกป่าก็ยังนะครับ ส่วนมากจะออกมาฝั่งนี้นะครับ จะออกมานะครับฝั่ง นี้นะครับ ก็ รอดูนะครับเผื่อออกมานะครับ หลายปีที่ผมยังไม่ได้ทำ YouTube นะครับผมก็มาต่ออยู่ต้นมะขามเนี่ยครับ ต้นนี้แหละครับ นี่ครับ พี่น้องตัวหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับเสียงกลางนะครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง หันอยู่นะครับใกล้ๆนี้นะครับ เอารอดูเผื่อมานะครับพี่น้อง ครับเจ้าอ่างก็โอเคแล้วครับ นี่ครับแต่นกป่านะครับพี่น้อง ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เสียงกลางนะครับ ก็ สงสัยนะครับ ก็ไม่มีใครมาเล่นนะครับพี่น้อง ก็อยู่ใกล้บ้านผมนะครับก็ มีแต่ผมเท่านั้นมาเล่นนะครับ ผมไม่ได้มานานแล้วครับห้าหกเดือนครับ ถ้าไม่เข้าวันนี้ก็คงจะรอ โน่นแหละครับข้าวสุกนั่นแหละครับ มาแล้วนะครับตีข้ามไปโน่นเลยครับโอ้ ข้ามไปต้นไม้ใหญ่ๆโน่นเลยครับ โอ้ยตรงโน้นนะครับ เนาะเผื่อกลับมานะครับพี่น้อง ก็บินกลับมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับขันอยู่ครับ ก็คึกอยู่นะครับ มีโอกาสครับ เข้าแล้วครับพี่น้อง ไม่รู้ว่านกอะไรนะครับ นกชวาหรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ว่ามีอะไรนะครับอยู่หน้าพะเนียดนะครับผม ขยายเยอะก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะครับ ผมว่านกถูกแล้วครับ เป็นนกเขาใหญ่ทำไมมันตัวเล็กนะครับ หรือว่านกชวา มีนกชวาตัวหนึ่งนะครับ เข้าไปร่วมต้นนะครับ ก็มีคนมาใส่เบ็ดนะครับ <laughs> นี่หมานนะครับพี่น้อง โอ้ย เอา มันไม่เหยียบนะครับ นกเขาทองนะครับ นึกว่าใช่นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ มีคนมาใส่เบ็ดก็รอดต้นที่ใส่ไปนะครับ เดินไปอยู่นะครับ เอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับ ครับก็ย้ายมาไม้ใหม่นะครับพี่น้อง หมายคนมาใส่เบ็ดนะครับผมก็เลยมา ใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับขัดแล้วนะครับต้นมาว่านะครับ ก็โอเคครับผมขอไปที่พักก่อนครับ เข้ากันแล้วครับ เข้าครับครูแล้วครับ ครูแล้วครับ ครับ อ้อมอยู่ข้างหลังครับ ขึ้นไปแล้วครับ ตรงหน้าพระเนียดนะครับ กระโดดอยู่ข้างล่างครับไม่ขึ้นไปเลยนะครับ กระโดดไปกระโดดมาอยู่นะครับเอาเผื่อมันนะครับ พอรอลุ้นกันไปครับ ครับกระโดดมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ไม่เห็นอีกเลยนะครับ บ้านก็เงียบนะครับ ก็เป็นพุ่ม ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เข้ามาเลยนะครับ ได้ยินแต่นกคูผมก็เห็นแต่ คูคูกันแล้วก็ เห็นกระโดดนะครับมาแต่ข้างหลังครับ <laughs> โอ้ยไม่ไปข้างหน้าเลยครับ ผมก็ได้มาต่อนานแล้วนะครับตรงนี้ไม่ได้มาต่อนานแล้ว ไม่น่าจะรู้พะเนียดนะครับ ก็ไม่เห็นใครมา นกบ้านก็เรียกขึ้นอีกแล้วครับ ครับ เรียกอยู่นะครับแต่ทำไมไม่กระโดดนะครับ มันก็อยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะครับ เข้าข้างหลังอยู่แล้วครับโอ้ย เป็นนกเสียงเล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ นกต่อก็เรียกอยู่นะครับ ไม่ยอมไปข้างหน้าเลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย ผมเพิ่งเจอนะครับมาตรงนี้นะครับ ถ้าหมานก็ คงจะกระโดดไปข้างหน้านะครับ <laughs> นี่ครับนกบ้านก็เรียกอยู่นะครับเจ้าอ่างนะครับ เผื่อหมานนะครับพี่น้องเผื่อทำแต้มได้นะครับ ถ้าไปข้างหน้าก็มีโอกาสนะครับถ้าอยู่ข้างหลังก็อย่างว่าแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่ด้วยกันครับ อ้าวมีนกมีสองตัวแล้วครับพี่น้อง ก็กระโดดอยู่ครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนอกนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวหนึ่งอยู่ในต้นนะครับ กระโดดแต่ไม่ไปข้างหน้านะครับ ครับผมใส่ตรงพุ่มไม้นะครับ คงจะได้แล้วครับแต่ผมขึ้นบนต้นไม้นะครับ นกอย่างนี้มันต้องเจอลูกข้างล่างนะครับ มันรู้พะเนียดนะครับนกแบบนี้นะครับ เอาก็รอดูครับเผื่อมันหลงนะครับ เข้ามา ออกแล้วครับ บินออกไปแล้วนะครับไปฝั่งนู้นแล้วครับ ก็ คงจะเก็บนกลงแล้วครับค่ำแล้วนะครับห้าโมงแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเก็บนกก่อนนะครับ ก็มาถึงนกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะ เป็นอย่างไรนะครับ เอา พี่น้องครับ อ้าว โอ้ย ไม่รู้ว่าถูกตอนไหนนะครับ ดูนะครับขึ้นไปดูด้วยกันนะครับ เพราะว่าผมเห็นตัวหนึ่งมันบินออกนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันถูกนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับพี่น้อง นี่นะครับ โอ้ ก็ มาดูด้วยกันนะครับ ดูนะครับ เจ้าอ่างก็จัดไปแล้วนะครับหนึ่งแต้มนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะครับ ก็สายปีนนะครับวันนี้ <laughs> เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเก็บนกลงก่อนนะครับผม ครับก็มาดูตัวกันนะครับพี่น้อง ก็โอเคอยู่นะครับลายก็สวยอยู่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ ลายสวยอยู่นะครับ ปากก็เล็กนะครับ เป็นกุกเดียวนะครับตัวนี้นะครับ เสียงไม่ใหญ่นะครับเป็นเสียงเล็ก กลางมหาเล็กนะครับ ก็เป็นนกรุ่นๆอยู่นะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ผมนึกว่าไม่ถูกนะครับเพราะว่ามันเข้าสองตัวผมก็ไม่เห็นนะครับตัวหนึ่งก็บินออก ผมก็เลยไปเก็บลงนี่แหละครับก็เลยเจอนะครับ ก็สวยอยู่นะครับพี่น้อง อ้าวลายดีครับตัวนี้ โอเคนะครับ ตาก็ดีก็สวยนะครับ อ่าก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เจ้าอ่างก็จัดไปหนึ่งแต้มนะครับพี่น้องวันนี้นะครับ ก็ โอเคอยู่ครับเจ้าอ่างนะครับเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ ขออนุญาตนะครับผมกลับบ้านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับทำคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ ส่วนกับผมนะครับ ในไทยบ้านนะครับ ก็ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อาจารย์ใหญ่ ทุกท่านนะครับและผู้ติดตามทุกท่านครับผมขอขอบคุณครับที่ ติดตามและรับชมนะครับ ก็สวัสดีครับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับจัดไปหนึ่งแต้มครับเจ้าอ่าง มาคนเดียวครับวันนี้ <laughs> เอาโอเคครับผม